เพิ่มความสะดวกถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ปรับกระแสแอมป์ตรงนี้ได้ ล็อกรถปลดล็อกรถได้ใช่
อืม อ๋อเรียกว่าที่ตัวนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อตรงนี้คือเราเลื่อนไปก็คือสามารถปรับกระแสได้เลยตามตัวเลขนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
สะดวกมากเลย
ใช่ค่ะ ตั้งเวลาได้ แล้วก็คำนวณค่าไฟ ให้ได้
ครับ
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough.
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมอยู่กับน้องนิวเยียนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
นี่คืออะไรครับเห็นเป็น charger ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บริษัทหนูจะเป็นผู้นำเข้าตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นยี่ห้อ ABB ใช่ค่ะ
ที่เห็นนี่เลยถูกไหมครับ ซึ่งอันนี้คือ
ก็คือเป็น Home Charger ค่ะ
รายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ อ๋อหมายความว่าลูกค้าที่มีรถ EV
ใช่ค่ะ
แล้วอยากจะมีที่ชาร์จที่บ้านก็คือตัวนี้แหละ
ใช่ ใช่
สามารถที่จะซื้อไปติดตั้งได้
ไปติดตั้งที่บ้านได้ค่ะ
แล้วปกติแล้วเนี่ยตอนนี้มีขายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือจะมีเป็นตัวนี้ ถ้าเป็นสำหรับตัวตู้ชาร์จที่ติดที่บ้านนะคะ จะมีเป็นตัว
ครับ
ABB กับตัว Wallbox ทางด้านฝั่งนู้น
แล้ว แล้วตัวนี้เนี่ยคือเป็นไฟกี่เฟสครับ
มี 22 กิโลวัตต์ แล้วก็ 7.4 ค่ะ จะเป็น 1 เฟส
อ๋อกับ 3 เฟสใช่ไหมครับมีทั้ง2รุ่นเลย
แล้วก็ 3 เฟสใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มีขายแล้วแล้วก็มีการใช้งานแล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแบบที่เป็น1เฟสกับ3เฟส
ใช่ค่ะ
นะครับ7กิโลวัตต์กับ22นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมีแบบไหนอีกครับ
มีการใช้งานที่คล้ายกันกับฝั่งนู้นค่ะ แต่ว่าจะต่าง
ครับ
ลักษณ์ค่ะ ก็คือฝั่งนั้นเป็นหน้าตาใหญ่กว่า แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยม
อืม
แต่ว่าอันนี้จะเป็นรีวงกลมนิดนึงค่ะ
อ๋อคือ
ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนใช่ค่ะ
ต่างกันแค่รูปลักษณ์แค่นั้นเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่วิธีการใช้งานก็
แล้วราคาต่างกันไหมครับ
ค่ะต่างกันค่ะ แต่ว่าทางนี้จะอยู่ที่เริ่มต้น
ครับ
57,000ค่ะแต่ว่าอันนู้นจะอยู่ที่
ครับ
เริ่มต้นของ 7.4 จะอยู่ที่ 55,000ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น
อ๋อ
22 กิโลวัตต์จะอยู่ที่ 72,000
ครับก็คือขึ้นอยู่กับความชอบความต้องการของลูกค้าแหละ
ใช่ว่าลูกค้าชอบหน้าตาแบบไหน
ชอบสวยงาม
ใช่ใช่ค่ะ
ก็แบบนี้ราคาก็ใช้งานหลังจากที่เขาซื้อไปติดตั้งแล้วเนี่ยมันใช้ยากไหมครับ
ปกติแล้วในส่วนของ Wallbox อะค่ะอันเนี้ยสามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้เลย
อืม ครับ
ค่ะ ก็คือลูกค้าสามารถควบคุมการใช้งานในโทรศัพท์มือถือได้เลยมีการปรับกระแสแอมป์อะไรก็ได้
อืม อ๋อ
สมมุติว่าบ้านลูกค้าค่ะไฟไม่พอหรือว่าแบบกลัวไฟเกินอะไรเงี้ยลูกค้าก็ปรับได้ในแอปพลิเคชันว่า
อืม อ๋อแสดงว่าการควบคุมเนี่ยลูกค้าสามารถจัดการ
ผ่าน
manage อะไรผ่านแอปพลิเคชัน
ผ่านโทรศัพท์ได้ใช่ค่ะก็คือผ่านแอปได้เลยใช่ค่ะอันนี้มันจะคำนวณให้ด้วยว่าลูกค้าใช้ไปเท่าไหร่ต่อเดือน
ก็ สะดวกมากเลย ครับ คำนวณไฟที่ใช้ไปกับค่าไฟให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะต่อเดือนกี่บาทอันเนี้ยค่ะก็คือคำนวณให้เลย
แล้ว ปกติแล้วเนี่ยลูกค้าที่ซื้อไปนี่คือต้องติดตั้งเองหรือว่ามีบริการติดตั้งให้ด้วยครับ
อ๋อของหนูค่าเครื่องรวมติดตั้งให้แล้วค่ะฟรีจากตู้
อ๋อ
load center ในบ้าน
แสดงว่าราคาที่ว่าเนี่ยคือรวมติดตั้งให้ใช้งานพร้อมใช้งานเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้จะเดินสายไฟให้จากตู้ load center ในบ้าน20เมตรนะคะก็คือต้องไปประเมินหน้างานอีกที
ครับ อ๋อแต่ ถ้าเกิดว่าหน้างานอาจจะมีระยะไกลกว่านั้นก็มีการ
ใช่
เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มก็ตามแต่หน้างานไป
ใช่ ใช่ใช่ค่ะต้องไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งใช่ค่ะ
ครับแล้วตัวนั้นเหมือนกันไหมครับอันนี้เห็นมันจะต่างกันนิดหนึ่ง
อ่า ใช่ตัวเนี้ยจะมีการใช้งานที่ไม่ต่างจากตัวนี้ค่ะแต่ว่าหน้าตาต่างกันเช่นกันนะคะ
ครับ อ๋ออันนี้เป็นเหมือนเป็นจอ
แบบทัชสกรีนใช่ค่ะก็คือยกแอปพลิเคชันมาไว้บนหน้าจอเลย
ครับ อ๋ออันนี้ก็จะดูน่าใช้ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวอันนี้คือตั้งเวลาได้ว่าลูกค้าจะชาร์จกี่โมงถึงกี่โมง
แสดงว่ารุ่นเนี้ยไม่ต้องใช้แอปเอ๊ยไม่ต้องใช้สมาร์ตโฟนก็คือใช้ที่ตัวนี้ได้เลย
สามารถ จริงๆ ใช้ในโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะ
ก็คือใช้ได้ทั้งสองที่
ใช่ค่ะอย่างอันนี้ก็คือ
เพิ่มความสะดวกถูกไหมครับ
ใช่ค่ะปรับกระแสแอมป์ตรงนี้ได้ ล็อกรถปลดล็อกรถได้ใช่
อืม อ๋อเรียกว่าที่ตัวนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อตรงนี้คือเราเลื่อนไปก็คือสามารถปรับกระแสได้เลยตามตัวเลขนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
สะดวกมากเลย
ใช่ค่ะตั้งเวลาได้แล้วก็คำนวณค่าไฟให้ได้ว่าใช้ไปเท่าไรกี่หน่วยกี่บาทต่อเดือนต่อปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำได้หมดเลย
ครับ อ๋อ
ใช่
คือเรียกว่ามันก็จะมีความน่าใช้งานเพิ่มขึ้นมาสำหรับลูกค้าที่แบบเออชอบแบบนี้ใช
ต้องการความหรูหราสวยงามก็จะเป็นตัวนี้ไปค่ะ
่ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ ใช้ง่ายน่าใช้
ใช่ค่ะ
แล้วก็บริการติดตั้งให้เรียบร้อยเลยด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ถือว่า ทุกๆรุ่นเนี่ยขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าแหละถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วลูกค้าปกติที่สนใจตอนนี้เขาสามารถที่จะติดต่อหรือว่า หาซื้อหรือดำเนินการจะให้ไปติดตั้งอะไรได้ยังไงบ้างครับตอนนี้
อ๋อสามารถติดต่อเข้ามาที่แฟนเพจได้เลยค่ะจะมีเป็น
ครับ
Facebook นะคะ
ครับ
พิธานกรีนค่ะ
อ๋อก็คือเข้าไปที่เพจพิธานกรีนได้เลยแล้วก็สามารถติดต่อในนั้นได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะจะมี ใช่ค่ะจะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่หรือว่าจะทักเป็นแชตมาเลยก็ได้
ครับโอ้
จะมีเจ้าหน้าที่ตอบ
ได้แล้วก็มีเท่านี้ถูกไหมครับเรื่อง charger มีอีกไหมครับ
จริงๆจะมีในส่วนของPublic อยู่ด้วยอะค่ะ
อ๋อโอเคอันนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
Public ก็คือตามสถานที่ตามห้างตามปั๊มจะลักษณะแบบนั้นถูกไหมครับ
ถ้าเป็นในส่วนของตัวเนี้ยค่ะคือถ้าลูกค้ามีเป็นร้านอาหารหรือมีสถานที่เป็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะมี
ครับ อ๋อ Community Mall อะไรพวกนั้น
ใช่ๆมีลานจอดรถก็คือลูกค้าซื้อไปติดตั้งได้
ครับ
แล้วก็จะมีเป็นแอปพลิเคชันของหนูก็คือให้ลูกค้าสแกน ติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วก็ชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันได้
อืม ก็ มีทั้ง Android iOS พร้อม
ใช่ค่ะ
ตัว
หรือว่าถ้าลูกค้าที่ไม่สะดวกที่จะโหลดแอปอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถสแกนแล้วก็มันจะลิงก์เข้าไปให้เป็นหน้าที่กรอกบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือชำระได้เลย
อ๋อก็คือจ่ายเงินอันนี้สามารถดึงออกมาได้ไหมครับ
ดึงได้ค่ะ
อาโอเค
ได้หัวชาร์จจะเป็น Type 2ค่ะ
ครับ
ใช่อันนี้จะเป็นตู้ AC ก็คือมันจะเหมาะกับคนที่ชาร์จแบบไปคาเฟอยู่หลายๆชั่วโมงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อาก็ พอจอดรถไว้แล้วก็ชาร์จทิ้งไว้
ใช่ก็ชาร์จทิ้งไว้ อันนี้ก็คือสำหรับผู้ที่นำไปติดอะค่ะอาจจะคำนวณแล้วก็ตั้งได้เลยว่าตัวเองอยากจะกำหนดราคาเท่าไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็คือ
ครับ
สมมุติว่า100บาทจะเสียค่าบริการแพลตฟอร์ม 15%แล้วที่เหลือก็จะเข้าลูกค้า
อืม เท่าไร อ๋อ ก็คือแพลตฟอร์มเนี่ยเราดูแลให้นะครับแต่ว่าเจ้าของสถานที่เจ้าของ
ใช่ใช่ค่ะ
charger ก็ได้รับรายได้ตรงนั้นแล้วก็แชร์มาค่าแพลตฟอร์มไป
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็จะใกล้เคียงกันถูกไหมครับ
อันนี้จะใช่ค่ะแต่จะเป็นในส่วนของคอนโดค่ะก็คือโครงการคอนโดอาจจะไปติดตั้งอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบจะมีลูกบ้านน่ะค่ะที่มาคอยชาร์จอยู่เป็นก็จะเป็นขาประจำอะไรประมาณเนี้ยค่ะมันจะมีการยืนยันตัวตนในบัตร RFID
อ๋อ อา ครับ อืม อ๋อเรียกว่าครบถ้วนเลยนะครับเป็นแบบบ้านที่มีรูปแบบแตกต่างกันไปแบบที่เป็น
ใช่ค่ะ
Public นะครับจะสถานที่หรือคอนโดก็เรียกว่าพร้อมที่ให้บริการก็สามารถที่จะเข้าไปในเพจนิทานจีนได้นะครับ
ใช่ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องเกียร์มากเลยที่ให้คำแนะนำแล้วก็รายละเอียดต่างๆก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะค่ะฝากกดไลก์กดแชร์ให้ AJUDA ด้วยนะคะ